ในคลิปวิดีโอตัวที่แล้วเนี่ยผมได้ทำการพูดถึง map ที่มีชื่อว่า Raise a Floppa ไปที่ได้โดน Roblox เนี่ยลบไปกว่า สาม ครั้งแล้วนะครับ ในคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง map Raise a Floppa ใหม่กันอีกหนึ่งครั้งครับ แต่เป็นในคนละประเด็นกัน ในประเด็นวันนี้นะครับก็คือ map Raise a Floppa กำลังจะทำภาค สอง มานะครับก็คือตอนนี้ทาง Developer ได้ทำการประกาศออกมาแล้วใน Discord ว่าเขาจะทำการทำภาค สอง ออกมา แต่มันก็มีคนหลายคนสงสัยนะว่าเออทำไมอยู่ดีๆ ทางชิโร่โชกุนเขาถึงเลือกที่จะทำภาค สอง แล้วทำไมเขาถึงไม่ยอมทำอัปเดตจาก map เดิมที่เขาทำเอาไว้ ในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันนะครับ แฮป ซี พี ยู ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แบบครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วง แอดมินพร้อมให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเข้ามาที่หน้า Discord ของ Floppa City นะครับ ซึ่งเป็นอ่า Discord ของ map ที่มีชื่อว่า Raise a Floppa นั่นเองนะครับผมซึ่งตัว Discord เนี่ยก็อยู่ที่หน้า map เลยนะครับผมเมื่อเราเข้ามาที่หน้า map ใช่ไหมเราก็จะสามารถกดมาที่ Social Link ได้ ซึ่ง Social Link เนี่ยก็จะมีอ่าลิงก์ให้เรากดเข้าไปที่ Floppa City นั่นเองนะครับอ่ะไอตัวประกาศตัวนี้มันจะอยู่ที่หน้า announcement นะครับผมอ่ะก็เหมือนอารมณ์ประมาณว่าอันนี้เขาก็มาบอก info หรือบอกข้อมูลเกี่ยวกับตัว Raise a Floppa สอง นั่นเอง ซึ่งอ่าเดี๋ยวเรามาอ่านเหตุผลกันเลยนะครับ ว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะทำ map ภาคต่อมาชิโร่โชกุนเนี่ยได้บอกเอาไว้ครับว่าตัวชิโร่โชกุนนั้นเขาต้องการที่จะอัปเดตตัวเกมไปครับอัปเดตตัวเกมไปเรื่อยๆ แต่เนื่องจากมี limitation ก็คือมีข้อจำกัดครับจากการตั้งค่าที่ตัวชิโร่โชกุนเองเขาเคยทำเอาไว้ครับ ซึ่งมันจึงยากที่จะเพิ่มเนื้อหาอะไรใหม่ๆเข้าไป แล้วโดยที่เขาไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาในอนาคตเว้ยอ่ะทีนี้เนี่ยเขาได้มาเล่าให้ฟังต่อครับว่าไอ้เกมนี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้มีเหตุผลแบบอะไรที่เราจะต้องมาจริงจังในการทำเกม หรือมาแก้ปัญหาอะไรเกี่ยวกับเกมไม่ว่าจะเป็นพวกบั๊กพวกความปลอดภัย หรือจะเป็นการใช้ตัวช่วยเล่นต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้น่ะเขาก็รู้สึกว่าเขานั้นเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่จากจุดแรกแล้วแก้ปัญหาทุกอย่างทั้งหมดเลยนะครับและทีนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้เขาเขียนเอาไว้นะครับว่าเออเผื่อมันมีคนคิดว่าเอ้ยจะทำเหมือนแบบอื่นหรือเปล่าที่ว่าแบบจะปั๊มภาคต่อไปเรื่อยๆแบบภาคสองภาคสามอะไรอย่างนี้เขาเขียนดักเอาไว้เลยนะครับว่าเขาไม่ได้มีแพลนว่าจะทำการปั๊มตัว map ออกมาเรื่อยๆนะครับและอันนี้จะเป็นตัวโปรเจกต์ของ Raise a Floppa ตัวสุดท้ายนะครับจากเขานะเอออันนี้คือสิ่งที่เขาได้บอกเอาไว้ ซึ่งตัวเขาเนี่ยมองว่าการที่เขาทำอันเนี้ยมันเหมือนเป็นการ remaster มากกว่าที่จะทำภาคต่อเสียด้วยซ้ำไป นี่คือสิ่งที่ชิโร่โชกุนได้ทำการพูดเอาไว้นะครับแล้วก็มีคำถามต่อไปนะที่ชิโร่โชกุนได้ทำการตั้งคำถามขึ้นมานะครับว่าเออเนี่ยไอเทมของเขาที่เคยเล่นเอาไว้ในเกมที่แล้วเนี่ยมันจะหายหรือเปล่า เขาก็ได้บอกเอาไว้นะครับว่าพวก game pass อะอาจจะยังอยู่นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่เลยครับและคือเหมือนกับว่าเขาจะทำการสร้างเกมใหม่แบบใหม่ไปเลยครับ แล้วเขาบอกว่า มันจะเล่นได้นานยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีรางวัลอะไรมากยิ่งขึ้น อ่า ซึ่งและคำถามต่อไปคือเกมมันจะ pay to win หรือเปล่า ไม่ไม่ไม่เขาบอกว่าไม่ไม่ได้ pay to win นะ แต่เขามี plan นะครับ ที่จะทำ game pass เป็น Floppa Skin หรือ skin ของตัวแมวนั่นเอง แล้วเขาก็มีคำถามต่อมาครับว่า เอ้ยตัวเกมภาค สอง เนี่ยจะมีตัว multiplayer หรือเปล่า เขาบอกว่าแน่นอนว่ามีครับ แล้วก็ตัวชิโรโชกุนได้ทำการออกมาถามอีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่ามี plan หรือยังว่าจะปล่อยวันไหนอย่างไรชิโรโชกุนได้ออกมาตอบครับว่าเขานั้นยังไม่ได้เซตยังไม่ได้รู้เลยว่าจะปล่อยตอนไหนก็เหมือนกับว่าเขาก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แต่เขาบอกว่าอาจจะมีภายในอาทิตย์หน้าหรือไม่ก็อีกสองอาทิตย์หน้าโอ้โหถือว่าไวนะอาทิตย์หน้าสองอาทิตย์หน้าเนี่ยแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ย hype กับโปรเจกต์นี้อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู sneak peek แล้วกันว่าตัวเกมภาคสองเนี่ยมันมีอะไรกันยังไงนะครับอ่านี่เลยนะครับสำหรับตัวเกมภาคสองเนี่ยสิ่งที่เขาได้เอามาปล่อยให้ดูนะครับผมก็จะมีตัว interior ของในอ่าบ้านซึ่งก็คือเหมือนกับในภาคแรกเลยนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้มีโซฟาไม่ได้มีอ่า roommate อะไรแต่อาจจะมีก็ได้นะ เพราะว่ามันมี พี ซี อยู่ แล้วก็จะมีตัว exterior ก็คือตัวข้างนอกบ้าน ทุกคนก็ลองสังเกตดูนะครับว่าณตอนนี้บ้านมี สอง ชั้นนะ เออ บ้านมี สอง ชั้น แล้วก็มีอ่า basement ก็คือจะมีชั้นใต้ดินด้วย โอ้โห มีชั้นใต้ดินด้วยเว้ย นี่นี่นี่เออ นี่นี่นี่โห มันมีกุญแจ มีอะไรด้วยแน่เนี่ย มีรูกุญแจขนาดนี้แล้ว แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว map โดยรอบเฮ้ย มีพวกแบบบ้านข้างๆด้วย อันนี้ไม่มั่นใจว่าเขาจะมาทำอะไรยังไงกัน เออ แล้วก็จะมีตัว Saul Goodman เขาบอกว่าเขาจะจับเข้าคุก โอ้ย อะไรเกี่ยวกับคุกอะไรอย่างนี่แหละ อ่ะ แล้วก็จะมีค่าความสุขของฟลอปป้าแบบใหม่ นี่นี่เห็นป่ะ พอแบบพอความสุขมันเหลือน้อยหน้า มันก็จะเปลี่ยนตามอะไรประมาณนั้น อ่ะ แล้วก็จะมีตัว status ต่างๆนะว่าเออ ตอนนี้มันอุ่น มันหนาว มันหิว หรือมันกลัว แล้วก็จะมีพวก อ่า ไอแม่ไอแม่มดนะ ซึ่งเป็นแม่มดใน map นั่นแหละ แล้วก็ sneak peek อีกอันหนึ่งที่เขาได้ทำการอ่าออกมา sneak peek นั่นก็คือปุ่มปิดเสียงนั่นเอง ซึ่งไอเกม Raise a Floppa เนี่ยคนหลายๆ คนจะรู้มากเลยนะว่า เออเนี่ย map แม่งเสียงดัง <laughs> อยากได้ปุ่มปิดเสียง ตอนนี้เขาทำปุ่มปิดเสียงมาให้แล้วนะครับสำหรับภาค สอง นะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวข่าวของตัว map Raise a Floppa ที่กำลังจะทำภาคต่อนั่นเองนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นอะไรยังไงเนี่ยสามารถพิมพ์ความคิดเห็นกันเอาไว้ได้ใต้ description นะครับผมแล้วผมขอถามอะไรคุณผู้ชมทุกท่านหน่อยละกันนะครับผมว่าตอนช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยคุณผู้ชมอยากให้ผมลงคลิปเวลาตอนไหนกี่โมง เพราะว่าผมเองตอนนี้ผมยังประมาณการไม่ถูกนะครับว่าผมควรจะลงคลิปกี่โมงดี